Ice cream.
สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะมา reaction นะครับเพลง Ice Cream ของ BLACKPINK นะครับจากที่เราสันนิษฐานกันมาอย่างเนิ่นนานว่า BLACKPINK นั้นจะ featuring คู่กับใครวันนี้ก็มาแล้วนะครับผมสำหรับ BLACKPINK นะครับที่ featuring กับ Selena Gomez ที่เราเดากันไว้ก่อนหน้าก็คือ Ariana Grande นะครับผมครั้งนี้ก็ตื่นเต้นนะครับผมปล่อย MV ตอน 11 โมงตอนนี้ก็รอนับถอยหลังอยู่นะครับผมก็อีกแล้วรอนับถอยหลังอยู่ BLACKPINK เพลง Ice Cream เป็นลุคที่แบบซนๆหน่อยเป็นแบบว่าเป็นแบบ
ออกทะเลทะเลแบบ <laughs> ไม่ใช่ออกทะเลนะแบบ
<laughs> ไม่ออกเป็นแบบ
Summer
เป็น summer เป็นตอนนี้ก็เป็น
ใช่
summer ของเกาหลีด้วย ส่วนมากอ่ะ BLACKPINK จะไม่ค่อยได้ทำเพลงแนว pink เท่าไหร่ที่มีมาก็มีแค่ Forever Young As if it's your last แล้วก็จะมี Don't Know what to do Don't Know what to do
แต่เสียดายไม่มี MV
ใช่ แล้วก็อันนี้ก็จะมี MV เต็ดตุกตับ teaser บอกเลยว่าตึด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 ฮะทำไมมันเป็นเหมือนเพลงกีฬาสี ไม่ใช่เพลงกีฬาสีก็เป็น beat ที่มันจำได้ง่ายอ่ะจากที่เห็นใน teaser นะครับ ก็จะมีเป็นแบบไอติมไอศครีมพูดง่ายดีกว่าโอ้โหเป็นไอศครีมนะครับ ซึ่งเหมือนที่ดูแล้วจาก teaser มานะครับสาวๆน่าจะไปซื้อไอศครีมจาก Selena Gomez นะครับผมพูดถึง Selena Gomez ก็ระดับนี้ก็ไม่ใช่ย่อยๆเหมือนกัน Selena Gomez เคยขึ้นชื่อว่าเป็นคนที่มียอด follower ใน IG มากที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้ก็หลายปีแล้วแต่เซเลน่าก็ไม่ใช่แบบไม่ใช่เบอร์รองเลยอ่ะ เคยฟังเป้าคิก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  to myself
Look at you, now look at me. Look at you, now look at me.
How You like That ได้ข่าวว่าเขาจะไปขึ้น MTV ด้วยกันด้วย แต่ก็จะข่าวลือข่าวจริงแล้วเมื่อวานอ่ะที่ดูมาก็คือเขาบอกว่าเขาจะมีบิลลี่มาโผล่ใน MV ด้วย แต่ว่าซึ่งคิดว่าน่าจะไม่มี How You like That เนี่ยเราอยากจะบอกครั้งเนี้ย YG ออกมาบอกว่าจะไม่มีคำว่า Blackpink in your area เลยน่าตื่นเต้นนะ เพราะว่าแบบ BLACKPINK ไม่ค่อยได้ทำเพลงแนวนี้สักเท่าไหร่ แล้วก็นี่ก็เป็นครั้งแรก ครั้งแรกหมายถึงครั้งแรกที่ featuring ร่วมกับนักร้องเบอร์ดังๆ แล้วมี MV
เพราะตอน Dua Lipa กับ
กาก้า
Lady Gaga ไม่มี MV
รออยู่ตอนนั้นก็ไม่มี ตอนนี้ 10:57 นะครับผมก็รอดู MV Ice Cream จะมาแบบ HyunA หรือเปล่า Ice Cream Ice Cream มันจะมา Ice Cream Ice Cream Ice Cream จะมา Ice Cream ตื่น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  ตัวนาตาชีนานาตาซอมอเดนาซอนเง You like that ตึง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  You like that ครับหมอ ยังไง How you ยังไง ว่าไป ว่าสั้นว่ะ <laughs> พูดถึงใน MV นะครับ ก็จะมี Selena Gomez ที่ตอนนี้เขาเปลี่ยนหน้าปกคลิปเนี่ยเป็นรูปแมว แล้วก็จะมีมีมที่ดังว่าก็คือมีมของผมจุก Lisa นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีผมจุก Lisa ที่แบบเป็นไวรัลอยู่ตอนนี้เราก็ search หากันบ้างตอนนั้นก็คือเดากันต่างๆนานาว่า BLACKPINK จะ feat กับใคร ก็มีข่าวลือว่าจะเป็นจี ยงหรือเปล่า G-Dragon หรือเปล่าโอ้ Ariana Grande หรือเปล่าโอ้ว่าซั่นว่ะก็สุดท้ายหวยก็มาออกที่ Selena Gomez นะครับ ตอนนี้ 11 โมงแล้ว MV กำลังจะมานับถอยหลังเขานับถอยหลังอาจจะมาเรสเนสนังอ๋อจุกเข สนังเห ย่าเฮ้ยอย่ามาบอกว่าค้างตอนนี้ Look at me now you you now look at me ไง รู้จักเปล่าเพลง Ice Cream ก็จะออกแบบแนวแบบ Summer ใช่ป่ะ มาเดาๆเพลง Ice Cream กันไหมอาจจะแบบ Ice Cream อย่างเงี้ยนี่มันเป็นที่อินเทอร์เน็ตเราหรือเปล่า หรือจะเป็นไอ้ YG in your area อ้าวก็คือเขาดาวจนแบบตอนนี้ก็คือเขาดาวนะครับ มาดูกันว่าจะมีแบบ breakout แบบสนุกสนุกต้อนรับ Summer หรือเปล่าสำหรับ BLACKPINK in your area เฮ้ย
เป็นที่YG แล้วแหละ
ปะโบปะโบค่ะปะโบค่ะหนูชื่อโบมากับ BLACKPINK แล้วก็มากับ ยาง <laughs> ตอนนี้ก็เหมือนจะมีปัญหาผิดพลาดทางเทคนิค หรือว่าคนดูอาจจะเยอะเกินไปหรือเปล่า คนดูเยอะเกินไปหรือเปล่า บิงหรือเปล่า ไปปั่นกับบิงครับ YG แบบขออภัยในทางที่นี้ไม่ใช่ <laughs> เราแบบใจเย็น
รี
มาแล้วใช่ไหม
มาเร็วมาเร็ว
บอกเลยว่า MV เพลง Ice Cream เนี่ยจะไม่ธรรมดา จะขึ้นชาร์ต แล้วยอดวิวก็จะแบบ BLACKPINK บาดาบิงบาดาบุ้มแน่นอน จริงๆ ตื่นเต้นใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมใจเต้นตุบตับใจเต้นตุบตับโอ้ยมีจะมาเดียวอู้ รออีกตอนนี้กำลังค้างอยู่ครับโอ้รอ MV อยู่ครับ MV เสร็จอยู่เปล่า MV เสร็จอยู่เปล่า เจ็บคอหรือเปล่า มาแล้วครับ Ice Cream ตอนนี้ต้องรีสัญญาณสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าเหมือนว่าจะ YouTube น่าจะมีปัญหานิดนึง มาครับ ปังแน่ๆ มาแล้ว MV ว้าว บีทคุ้นหูดีนะ
Come a little closer 'cause you look I'ma make it better, slip it like a Slurpee.
โอ้ลิศ
Get it free like Willie.
ว้าว
Jeans like Billy, you be
หวานอะไรนี่มันเปรี้ยวเข็ดฟันไปหมดแล้ว
Even in the sun, you know I keep it icy. You could take a lick, but it's too cold to bite me.
โอ้
Bird, bird, frozen. You the one being chosen. Play the part like Moses. Keep it fresh like roses. Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat.
อุ้ยขนลุก
Coldest with the kiss, so he call me ice
Selena Gomez ที่คือ member คนที่5ที่แท้ true สุดปัง
cream. Catch me in the fridge, right where the ice be. Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me.
โอ้โห
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
คือเขา ถ่ายแยกกันแต่เหมือนแบบถ่ายด้วยกันเลยอ่ะ
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. I know that my heart can be so cold, but I'm sweet, but you can put me in a cone.
<laughs> ว้าว
You're the only touch, yeah, to get nothing.
หมาแชง
He's a favorite player, always gonna pick him.
เอ้ย ไม่ใช่แชงกับน้อง หมา
You're the cherry peach, so stay on top of me, so I can't see nobody else but me, no.
ว้าว เชอรี่ของ พี่ ชู
Get it, flip it, scoop it, do it like that, yeah, yeah.
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้มันตัวอะไรนะ มันคือตัวอะไรนะ เออ น่ารักดีน่ารักน่า รัก
Like it, love it, like it, do it like la la la, oh yeah.
โอ้โห ชอบไปหมด Lisa หัวสีเขียว Lisa หัวสีเขียวโอ้ Lisa เปลี่ยนสีทุกคลิปเลยเหรอทุก MV เลยเหรอ โอ้ หายใจแป๊บนึงแป๊บนึง Jennie ก็คือผมบอลน่ะ <laughs> เพลงแนว90จริงๆ ต่อ ออกได้กลิ่นอายทาง90ใครบอกว่า BLACKPINK มาในแนวน่ารักน่ารักนี่มันเปรี้ยว เข็ดฟันแล้วนะ
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good enough to eat. Coldest with the kiss, so he call me ice cream. Catch me in the fridge, right where the ice be.
โห
Looks so good, yeah, looks so sweet. Baby, you
Selena ก็คือ ดีมากอะ
deserve a treat. Diamonds on my wrist, so he call me ice cream. You could double dip, 'cause I know you like me.
<laughs>
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'.
ไอศ ครีม
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream.
Chillin' like a villain, yeah, rah, rah, rah.
เพลงน่ารักน่ารัก มาก
미친
น่ารักเต็มไปหมดเลย
듯한 속 도 in my life, rah. 너무 빨라, 너는 비교 원한다면 그냥 지름 millies, millies 매일 버름 한여름 손목에 얼음. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa, needs an ice cream and a treat. Keep it moving like my Lisa, think you fly, but where you visa? Mona Lisa, kinda Lisa, needs an ice cream and a treat.
사랑해 사랑해 고리까? 야! Lisa แรปได้ดุเดือดมาก ชอบมาก แรปแบบฝรั่งเลย อันนี้ก็คือชุดสีแดงในเมื่อวานเลย ในโปสเตอร์เดี่ยว หุย Jennie ผมชมพูแล้ว
Ice cream,
แข่ง แข่งแข่ง พักชายองพักชายองพักชายอง คลิป Jisoo คลิป Jisoo
Ice cream.
Ice Cream อันนี้เหมือนใน teaser เลย Ice Cream Ice Cream ดูอีกรอบได้ไหม <laughs> เพลงนะครับผมเพลง Ice Cream ของ BLACKPINK นั้นบอกเลยนะครับ BLINK ทุกคนนะครับ ประชาสัมพันธ์กันตรงนี้เลยนะจุดๆนี้เลย เราควรมี YouTube Premium นะครับเพื่อให้ง่ายต่อการนับยอดวิวใน YouTube นะครับ เพราะว่าไม่งั้นจะมีคนแบบมาปั่นยอดวิวของ Ice Cream นะครับผม แล้วก็ดูให้จบก่อนนะแล้วค่อยกดไลค์ไม่งั้นไลค์จะเด้งนะครับ ระบบ AI ของ YouTube ก็จะคิดว่าเราเป็นบอทนะครับผมก็นักแต่งเพลงมีหลายคน เป็นนักแต่งเพลง Seven Ring ของ Ariana Grande ของหลายๆคนอะหลายๆท่านของศิลปินของโน้นนะครับผมมี Seven Ring Thank you next thank you next next แล้วก็มี Ariana Grande ที่มาช่วยแบบแต่งเพลงนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็สำหรับ MV นะครับผม Ice Cream ของ BLACKPINK นะครับผมบอกเลยว่าเป็นเพลงที่น่ารักมากสดใสจนเข็ดฟันนั้นสรุปหวานไหมไม่หวานมีความแบบใช่แล้วหวานไงหวานมังต้องตักล้วยเปรี้ยว ก็คือ MV อ่ะคือน่ารักมากน่ารักมากเราก็เห็นหลายรูปของแบบ BLACKPINK เลยอะไรเงี้ยพูดถึงก็พูดถึงเขาก่อน Lisa ขายซีลีนตัวละ600,000กว่าบาท แต่ Ice Cream ขายบุพการีนะครับ ก็คือบุญการีก็คือสร้อยที่ของในโปสเตอร์ของ BLACKPINK นั่นเอง ราคาอันนั้นก็อยู่ล้านหกล้านสามล้านกว่าบาทนี่แหละ ที่เป็นรูปงูนะ ก็จะมีหน้าม้าของ Lisa นะครับ ที่เวลาตอนใส่หมวกก็ไม่มีหน้าม้า แต่หน้าม้าที่หายไปนั้นก็ไม่เคยขยับนะ ต่อให้ลมพัดแค่ไหนก็
然后我跳舞的时候来。Hey！
เพลงนี้สาวๆก็คือสวยมากทุกคนเลยรักมากนะครับเนาะก็จะมีความซนๆของ BLACKPINK อยู่แล้ว แล้วก็มีความเปรี้ยวๆความเซ็กซี่ของ Selena Gomez เข้ามาผสมผสานกันอย่างลงตัวกันเลย ส่วน beat เพลงแล้วก็เนื้อท่อนฮุกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะติดหูอยู่พอสมควรจะเป็นเพลงแนวของ ฝั่งนู้นเลย ฝั่งอเมริกาเลย ก็มาดูยอดวิวนะครับผมว่าพูดง่ายๆว่าขึ้นแน่ๆ ขึ้นเหมือน How You Like That แน่นอนนะครับผมก็นี่ก็คือ Reaction จาก SnapPond ถึง BLACKPINK และ Selena Gomez เมื่อกี้ Lisa แรปไปอึ้งอยู่พอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าก็คือไม่ใช่เป็นแรปที่แบบเผ็ดเผ็ดเผ็ดเหมือนที่เราเคยได้ยินมาใน MV ก็ Jennie ไม่ได้แรปจะเป็น Lisa แรปคนเดียว Lisa ก็ไม่ได้แรปแรปเผ็ดแต่ว่าแรปมีความละมุนอยู่ในนั้น แล้วก็จะเป็นอิง ทั้งหมดใช่ใช่เหมือนเนื้อเพลงทั้งหมดอ่ะจะมีอิงทั้งหมด แต่ว่าจะมีเหมือนเกาหลีอยู่ไม่กี่คำก็หวังว่าจะชอบกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอ reaction นี้ ถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin', ice cream, chillin'. Ice cream, chillin', chillin'.
Ice Cream.
Ice cream, ice cream, ice cream.